สวัสดีครับพบกับผมชิวานนท์กับคนละไม้คนละมือ สำหรับตอนนี้ครับเป็นตอนที่2นะครับที่เราพูดถึงสถานีบริการปั๊มน้ำมันเชลตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง แล้วเราก็ได้พูดคุยกับผู้นำคนพิการและรวมถึงพี่หนุ่มเจ้าของกิจการแห่งนี้ เราอยากฟังอีกหนึ่งวิสัยทัศน์มุมมองนะครับของพี่หนุ่มว่าทำไมท่านถึงมีเจตคติที่อยากจะจัดสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุได้เข้ามาใช้สอยแห่งนี้
พื้นที่ตรงนี้นะครับสร้างขึ้นมาใหม่เลยคือใช้พื้นที่ประมาณ 20 ไร่ เมื่อพื้นที่มันใหญ่ก็เลยต้องไปปรึกษาภูมิสถาปัตย์แล้วก็ออกแบบเพื่อกับสังคมในยุคอนาคตโดยเฉพาะการทำจุดพักรถตรงนี้เราก็เน้นให้ครบวงจร เรายึดหลักในหลวงรัชกาลที่ 9 คือครบวงจรด้วยภูมิปัญญาเราเอง อาจจะค่อยเป็นค่อยไป ตรงนี้ 3 ปีนะครับถึงจะได้ครบวงจร ตอนแรกก็ต้องมีจากน้อยไปหามากก่อน เราทำด้วยตัวเราเอง ศึกษาหาความรู้แล้วก็ส่งพนักงานไปเรียนไปอบรมมา เริ่มจากทางออกเนี่ยเราจะมีร้านซาลาเปาเปาเหล่ากง
ครับ
ขายซาลาเปาเป็นติ่มซำนะฮะสำหรับนักเดินทาง ร้านมิลแลนด์เครื่องดื่ม ถัดเข้ามาอีกก็จะเป็นแฟมิลี่มาร์ทถัดเข้ามานี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำที่เชลทุ่มเทมากในการออกแบบท่านจะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์ทุกจุดทางขึ้นห้องน้ำเนี่ยโดยเฉพาะที่อาจารย์พูดขับมาปุ๊บท่านจะเห็นช่องจอดรถสำหรับผู้พิการ2ช่องของ
ครับ ครับผม
lady อีก1ช่องมีทางลาดขึ้นมา แล้วห้องน้ำสำหรับผู้พิการเรามี2ห้องเป็นไซส์ใหญ่สุดของเชลครับ
ซึ่งอาจารย์ภูชิตได้ลงไปสำรวจมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์ภูชิต
ก็สำหรับห้องน้ำนะครับ มีความปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐาน มีความกว้างที่รถเข็นสามารถจะกลับตัวได้นะครับ อ่างล้างหน้าได้มาตรฐานสูง 70 เซนเข้าไปแล้วไม่ติดเข่าเวลาล้างมือ แม่บ้านนะครับ ได้รับการอบรมเกี่ยวกับเรื่องการดูแลความปลอดภัยของผู้ที่ใช้บริการห้องน้ำเมื่อฉุกเฉินนะครับ อันนี้ต้องยกนิ้วให้เลย
อืม ครับ
ท่านมองเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ด้วยบางทีมีห้องน้ำบริการแต่เรื่องความปลอดภัยไม่มี
อืมครับ
ออดดังยังไม่รู้จะทำยังไงเลย
ครับ
อันนี้เขาจะมีเหรียญคอยไขฉุกเฉินให้ด้วย
อ๋อครับ
เวลาจะไขเข้าประตู
เป็นจากผู้ใช้งานจริงทดสอบจริงแล้วก็ทดสอบในเรื่องของความปลอดภัยเป็นที่ตั้งดังนั้นสิ่งสำคัญคือการอบรมพนักงานในหน้าที่นี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่หนุ่มจริงๆว่า ใส่ใจในทุกรายละเอียดคือให้แม่บ้านพนักงานทำความสะอาดเนี่ยมีความรู้ในการที่จะสามารถเปิดประตูเข้าไปและไปช่วยเหลือ
และต้องทำยังไงต่อไปเป็นขั้นตอน
ใช่มีในส่วนของการแจ้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครในเรื่องของมารับผู้ป่วยไปด้วยส่งโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมครับถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ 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 ใช่ครับ
ช่วยชีวิตได้ด้วย
โอ้
คือในทีมงานที่อยู่กันมาเนี่ยมีที่ไปเป็นกู้ภัยด้วยนะครับแล้วก็มีอพปรด้วยที่มีวิทยุเรียกขานกับตำรวจได้เขาก็ช่วยกัน
อีกส่วนหนึ่งครับเลยครับในเรื่องของอาคารสำนักงานที่ตกแต่งด้วยความสวยงามคลาสสิกนำผลิตภัณฑ์ในยุคเก่าของเก่าตรงนี้ครับทำไมท่านถึงมีดีไซน์อยากจะเอาพวกนี้มาเป็นสิ่งที่จะดึงดูดให้ลูกค้า
ของเก่า ครับ ครับ ชอบแนวพิพิธภัณฑ์ครับชอบดูของในพิพิธภัณฑ์แต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือการเดินทางไปพิพิธภัณฑ์จะต้องเฉพาะเจาะจงและบางทีก็จับต้องไม่ได้ผมก็เลยมีความคิดว่าถ้าผมทำให้มันเป็นปกติไปสามารถจะมาหยิบจับได้และมีของให้ทานด้วยมานั่งประชุมนั่งพักผ่อนได้
อ๋อครับ อืมครับ
นะมันก็คือร้านกาแฟแบบนี้แหละเราไม่ได้ห่วงห้ามของเรามากเราก็เอามาติดเอามาแขวนตามสไตล์แล้วก็ได้ดูได้เชยชมกันและได้ความสุขกลับไป
ในส่วนของตรงนี้ก็คนพิการก็ขึ้นมาได้มีทางลาด
ครับ ใช่ครับที่จะกล่าวถึงก็คือจากห้องน้ำเนี่ยมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นร้านกาแฟร้าน
ครับ
อ๋อ
กาแฟเราเนี่ย500 ตารางเมตร
ครับ
ไม่ได้ติดแอร์เลยทางลาดที่ขึ้นมานี่2 step ไม่ลงตรงนี้ก็ได้ไปต่อเลยไปที่ร้านข้าวแกงร้านข้าวแกงเราก็
อ๋อครับ
1,500 ตารางเมตรในนั้นจะมีห้องประชุมสัมมนาด้วยทางลาดนี้เข้าไปเลยนั่งบนวีลแชร์เลือกซื้อข้าวแกงได้เลยจ่ายสตางค์รับน้ำไปนั่งที่โต๊ะนะครับ
แล้วก็สูง70 เซนรถเข็นเข้าไปได้เมื่อสักครู่เราไปทานกันมาแล้ว
สูง <laughs> สูง 70 เซนรถเข็น เอาเก้าอี้ออกแล้วรถวีลแชร์ท่านเข้าไปนั่งได้เลย
นี่ก็
เคาน์เตอร์ทานอาหารก็70เซนเราเลือกได้เลย
ครับ
ระดับพอดีเลย
พอทานข้าวแกงเสร็จแล้วก็มีอ่างล้างมือมีสบู่เหลวให้และมีทิชชู่เช็ดมือให้แล้วท่านก็ลงทางลาดชันด้านนู้นได้เลยพอลงทางลาดชันไปปั๊บก็ไปสู่
อืม
walkway ในปั๊มน้ำมันเราจะมี walkway มีหลังคาคลุมโดยตลอดลงร้านข้าวแกงเลี้ยวขวาไปเนี่ยก็จะเป็นมุมสาธารณะก็จะมีรถ classic car จอดไว้ให้ได้ถ่ายรูปแล้วเลยไปอีกปุ๊บก็จะเป็นที่ทำการไปรษณีย์บนโบกี้รถไฟเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่ไปรษณีย์ไทยเนี่ยคิดที่จะย้อนยุคเมื่อก่อนนี้ไปรษณีย์บนรถไฟสมัยรัชกาลที่5ครับได้เลิกไปนานก็คราวนี้ก็มาเกิดขึ้นที่จุดพักรถตายายอันนี้ตรงไปรษณีย์เนี่ยท่านอาจารย์ได้ลองเอาวีลแชร์ขึ้นไปแล้ว
ครับผม บนโบกี้รถไฟ ครับ
ขึ้นเป็นทางลาด
ข้อสำคัญคือสาขานี้ถึงจะอยู่บนโบกี้แต่ก็
ครับ
รถวีลแชร์ผู้พิการสามารถขึ้นไปใช้บริการได้
ครับ
ถึงหน้าเคาน์เตอร์เลยเมื่อสักครู่ก็ไปใช้บริการมาแล้วครับ
ครับ
อืมครับ
ข้างในติดแอร์เย็นสบายใช่ไหมครับอาจารย์
เย็นสบายไม่อยากออกเลยครับ
ครับ
ลงมาจากไปรษณีย์
ครับ
ไปที่ล้างรถได้อีกนะครับ
อ๋อไม่มีที่ล้างรถได้อีก
ที่นี่เราเปิดกิจการใหม่วิบวับออโต้คาร์วอชเนี่ย
ครับ
โอ้
อาจารย์ผู้พิการเนี่ย
ชื่อทันสมัยเลยนะวิบ
ขับ
วิบ
วับนะ
รถ
วับ
มาท่านเดี๋ยวนี้ผู้พิการขับรถเองเยอะนะครับ
ครับ
ท่านช่วยตัวเองเก่งมาท่านขับรถไปเองสามารถไปล้างรถที่เราได้
อ๋อครับ
ไม่ต้องลงจากรถครับไม่ต้องเก็บของไม่ต้องลงจากรถให้วุ่นวายท่านอยู่ในรถเครื่องล้างรถอัตโนมัติเราเนี่ยทำงาน7นาที
ครับ อืม
นะครับถ้ารวมฟรีว่ารวมเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็ไม่เกิน15นาทีท่านสามารถขับออกไปธุระได้เลย
อันนี้ก็พูดง่ายๆว่าฐานมีบริการที่ครบวงจรในทุกๆรูปแบบนอกเหนือจากการเติมเชื้อเพลิงให้สำหรับผู้สัญจรไปมาแล้วยังเป็นจุดพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางระยะไกลเข้ากรุงเทพให้ท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยสุดท้ายท้ายสุดจริงๆครับนอกเหนือจากทางรายการที่เราได้รับความอนุเคราะห์มาแล้วครับในเรื่องของการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนพิการและผู้สูงอายุสิ่งสำคัญที่เราได้ลงไปเรียนรู้นั่นคือแนวทางวิถีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 พี่หนุ่มได้จัดทำระบบอะไรอย่างไรบ้างในสถานีแห่งนี้ครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เราได้น้อมนำมาใช้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นในการขยายกิจการของเราเนี่ยมันจะทำภายใต้เงื่อนไขที่ว่าสมเหตุสมผล
ครับ
พอประมาณมีเหตุมีผลตลอดไม่ว่าลูกค้าเราอยู่ที่ไหนมีปริมาณเยอะไหมเราก็ทำให้มันพอเหมาะ
ครับ
ภายใต้สายป่านที่เรามีอยู่เราจะไม่กู้เงินเยอะดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเราก็สามารถจะยืนหยัดอยู่ได้ในระยะที่ยาวพอสมควรพนักงานก็ไม่เดือดร้อน
อืม ครับ ครับ
หนึ่งในข้อที่เราเน้นย้ำก็คือภูมิปัญญาของเราจะต้องทำด้วยตัวเองจะต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองคือกิจการร้านกาแฟเนี่ยก็เรียนมาเองสอนพนักงานเองแล้วก็เปรียบเสมือนครูที่สอนกาแฟคนหนึ่ง
ครับ อืมครับ
พนักงานก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนเราก็พอสามารถจะ control ได้
ครับ
ร้านข้าวแกงก็คุณแม่ของภรรยาก็เลยชื่อว่าร้านข้าวแกงคุณยายดูแลสูตรที่มันเป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดระยองก็ทำกันมาหลายปีทีนี้ความสุขพนักงานกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่อยากจะพูดและเน้นย้ำการดูแลพนักงานแบบครอบครัวให้ความสุขให้ค่าแรงให้คอมมิชชั่นที่สมเหตุสมผล
ครับ
กิจการก็ดำเนินไปได้เพราะว่าเราเป็นกิจการขายปลีกถ้าพนักงานไม่มีความสุขก็จะส่งต่อความสุขให้ลูกค้าไม่ได้หน้าบึ้งหน้างอหรือด่วนจะกลับบ้านหรือเล่นโทรศัพท์แต่ถ้าเขามีความรักลูกค้าเปรียบเสมือนญาติให้ความสุขลูกค้าเขาก็จะวางมือจากสิ่งที่เขาทำอยู่ต้อนรับลูกค้าก่อนก็ทำให้พนักงานเราเนี่ยไม่ขาดแคลน
อืม ครับ
และก็ไม่มีต่างด้าวส่วนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องขยะเรื่องสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นความยั่งยืนของธุรกิจถ้าเราดีไซน์ไม่ดีเราจะต้องใช้ทรัพยากรในการบำบัดเยอะเนี่ยต้นทุนเราสูงเวลาลูกค้าไม่มีหรือเศรษฐกิจมันป่วยเราก็ป่วยไปด้วย
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นหลักของในหลวงอยู่แล้วล่ะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมผมได้นำแนวความคิดของโครงการแลนพักเบี้ยเอามาบำบัดน้ำเสียในโครงการของเราเองท่านอาจารย์ก็ได้มาให้บริการวิชาการครับก็ทำจนสำเร็จได้รับโล่จากสมเด็จพระเทพมาแล้วขยะอินทรีย์ที่เกิดจากการทำกับข้าวใน โรงครัวเราก็เอาไปหมักเป็นน้ำจุลินทรีย์ที่จะใช้ในการล้างพื้นในการใส่ถังแก๊สในห้องสุขาแล้วก็น้ำที่เราบำบัดแล้วเนี่ยเราก็เอามารดต้นไม้ในรอบบริเวณ
ครับ
20 ไร่ของเรา
ครับ
ทำให้มันเกิดความเขียวชอุ่มความชุ่มชื้นความชุ่มชื้นนั้นก็กลับมาสู่ลูกค้านั่นคือบริเวณนี้ทั้งหมดไม่ได้ติดแอร์ร่มรื่นเย็นสบายเพราะแอร์ธรรมชาติ
ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับสิ่งที่ดีๆนะครับจากผู้บริหารท่านหนึ่งที่จะพูดได้ถึงว่าประเมินเป็นราคาอาจจะพูดไม่ได้เลยนะครับว่าท่านมีทรัพย์สินในหน้าที่แห่งนี้มากมายมหาศาลเท่าไหร่แต่ความสุขนั้นหาได้ไม่จากตัวเงินครับความสุขของท่านคือการปฏิบัติและการลงมือทำและการน้อมนำนะครับแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เอามาปรับยุคให้ทันยุคทันสมัยยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับพวกเราเองประชาชนอาจจะมีความเดือดร้อนแต่ท่านก็ยังสามารถยืนหยัดอยู่บนคำว่าเพียงพอและพอเพียงได้โดยการนำทรัพยากรทั้งหมดที่จะถูกทิ้งให้ไร้ค่าไร้ประโยชน์นำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดในพื้นที่ของท่านแห่งนี้นะครับซึ่งหลายๆท่านผู้ชมก็จะได้เห็นในภาพนะครับที่ท่านได้พาเยี่ยมชมไปแล้วนะครับวันนี้เราลงมายังพื้นที่จังหวัดระยองเราเลยอยากจะสอบถามนายกสมาคมที่อยู่จังหวัดระยองหน่อยครับในเรื่องของความภาคภูมิใจที่ว่าท่านมีสถานบริการดีๆแบบนี้อยู่ในจังหวัดระยองครับอยากให้พูดถึงหน่อยครับ
ผมณรงค์ภูลประดิษฐ์นะครับปัจจุบันเป็นประธานชมรมกีฬาคนพิการจังหวัดระยองมีความภาคภูมิใจที่ผมเองนั้นอยู่อำเภอแกลงแต่ก็เป็นตัวแทนของคนพิการในจังหวัดระยองอีกส่วนหนึ่งก็มีความภาคภูมิใจที่ว่าปั๊มเนี่ยสร้างความสุขให้กับคนพิการพวกเราโอกาสคนพิการนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะไปใช้ความสะดวกที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวที่ปั๊มเชลปั๊มตายายนี่สะดวกมากดีใจและภาคภูมิใจที่ว่าในภาคธุรกิจยังหันมองพวกเราว่าให้พวกเรานั้นใช้ชีวิตร่วมด้วยกันได้กับคนปกติทั่วไป
ต้องขอขอบคุณนะครับทาง พี่น้องคนพิการในเรานะครับที่อยู่ในพื้นที่อย่างแท้จริงนะครับแล้วได้ใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดของเขาแน่นอนครับอย่าลืมสำนึกรักบ้านเกิดสำนึกรักประเทศไทยและอย่าลืมห่วงใยด้วยหัวใจเดียวกันนะครับสำหรับผมและทุกๆท่านนะครับต้องขอกราบสวัสดีและอย่าลืมติดตามรับชมรายการของเรานะครับในสัปดาห์หน้ากับคนละไม้คนละมือสำหรับวันนี้ผมและทุกท่านขอสวัสดีครับ